ทำอะไรอะ เป็นลูกครึ่ง ตาสีฟ้า นี่เป็นลูกครึ่งนะครับ นะตาสีฟ้า แม่ครับ นี่โบโบ้ฝากมาให้ครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ของฝากของฝาก
อืมขอบคุณมากนะ
แม่ครับ นี่โบโบ้ฝากมาให้ครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ของฝากของฝาก
อืมขอบคุณมากนะ
เป็นแบบมีคอ ไม่มีคอ อ่ะวิ่งแม่วิ่งแม่